สวัสดีครับ ในเพจ PokeSaga มันมี login ครบ7วันต้อนรับคริสต์มาส มีเรนเดียร์ให้ฟรีครับ นี่ไงล่ะ ผมว่ามันเหมาะสำหรับมือใหม่นะครับ เนี่ยเลยเลยวัน ได้50แสงแฟลชด้วย แถมได้กรอบรูปฟรีด้วย ผมว่าคงไม่มีให้แลกแล้วนะครับ เพราะว่ามันสวยอยู่ ถ้าปกตินิสัยตั้งใจ สุดยอดเลยนิสัยนี่มันดีจริงๆ ไม่บวกไม่ลบค่าอะไรเลยครับ เอาของเป็นของซูไปมาก่อนแล้วกัน พลังเพิ่มมา200,000ดีดีดีผมจะว่าผมต้องไปเรียนนิสัยแล้วล่ะมันก็ตั้งเอาเป็นแค่รูปโปรไฟล์ตัวละครเฉยๆครับ แถมกรอบรูปก็สวยเลยนะ ผมพาไปดูกรอบรูป ขอตัวไปปั้นก่อนนะครับ เดี๋ยวผมมา อีกแค่2อันเอง มาสักทีเถอะนะ จงมา ไม่พอ ไปเอาโดนัทก่อนครับ ขอโดนัท2ชิ้นเรียบร้อย โดนัทสดๆร้อนๆเลยเนี่ย ไปเซเว่นมา <laughs> ร้อย ไม่พออีกจำนวนตา ใช้ไปเถอะครับ แค่อันเดียวเอง เรียบร้อย ในที่สุดก็ได้มาที่ลำบากมากเลยเนี่ย ค่าสนิท30ซ่า โอเค skill ปลดล็อกหมดแล้ว ไปที่กรอบ ไปที่โปรไฟล์ครับ รีบเปลี่ยนเลย เรนเดียร์อยู่นี่เอง แล้วก็ที่กรอบรูป กด ปลดล็อก แล้วก็ใส่เรียบร้อย ผมว่าเท่นะครับ เท่อยู่ ผมว่าใช้ได้เลย เมื่อพูดถึงที่ลอง skill ก็ต้องมาขอต่อสู้ครับ เอาออกให้หมด แล้วก็เอาเรนเดียร์มาใส่ เรนเดียร์ของซานต้า ไหนดูซิพลังจะเท่าไหร่ โอ้ทำไมพลังมันน้อยขนาดนี้เนี่ย ก็โอเคพอได้อยู่ครับ เอาคอนฟิวเล ชื่อว่าคอนฟิวเล คอนฟิวเลนี่ทำให้ศัตรูสามารถติดสับสนได้ครับ แล้วก็ Take Down ซึ่งเราได้รับ damage ด้วย แล้วก็ stop stamp น่าจะสแตมแหละ เราต้องเอาอยู่แล้วครับ เราไม่เห็น ulti เลย เราใช้ไม้ตายครับ เพราะว่ามันน่าสวย เปิดมาได้ใช้ ulti เลยครับ เบสโท ใส่มันเลย ใส่เดนริว สวยอยู่ เนี่ยรถซันต้ามาก็ฟาดใส่เดนริวครับ อันนี้ก็สแตม โดยที่ใช้ไม้ตายมาทำให้เราใช้ ulti ไม่ได้ ก็ Take Down ไป คอนฟิวเล เปิดบริเวณก่อน แล้วก็ เอาเวอร์รีบด้วย คอนฟิวเล ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ แล้วก็ Take Down เรียบร้อยครับ อาจจะงงๆหน่อยนะครับ ผมขอตัวไปก่อนแหละ กดไลค์ด้วยนะ